ล้อรถตรงไหนเดี๋ยวก็ดูนะ อ่ะเนี่ยบิวมันจริงๆนะ
บี
นี่เห็นป่ะตาย
เอาเสื้อย่าไปเช็ดล้อได้ยังไงลูก
แล้วขลักขลักเอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันเห็นเราเช็ดไงเห็นไหม
ไหนเสื้อย่าไปเช็ดไปเช็ด
ตา ยพี่เสื้อย่าใส่ทุกคืนนะลูก <laughs> พอแม่หันหันไปมอง รีบเอาออกทันทีเลยอ่ะ
ไอวี่
แม่เห็นมันเช็ดอยู่นะไม่ได้โกหกนะ
ไอวี่ ไอวี่
เออเอาอย่างนี้ได้ยินเสียงขากขากไงพอแม่หันไปปุ๊บทำไงเปล่าเราออกก็ก็จำได้ว่าเสียงรถมันขากขากอ่ะ
ไอวี่
บี้จ๋า บี้ทำไมทำอย่างนี้กับย่าล่ะลูก ฮะ
ดูดู
เสื้อใครคะ
ได้
เช็ดล้อรถตรงไหนคะ น่ะน่ะเนี่ย โคตรแสบเอาพัดลมหันไปหามันเลย ร้อน แม่ย่าใส่อยู่นะลูกทำไมหนูทำอย่างนี้ล่ะลูกฮะ แล้วย่าไม่คันยาตายเหรอเนี่ย